สวัสดีค่ะน้องๆ เวลาที่น้องๆมองไปรอบตัว น้องๆแยกได้อย่างไร ว่าสิ่งใดคือพืช คน หรือสัตว์ พืชจะแตกต่างกับคนและสัตว์ ตรงที่พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ น้องๆพอจะเดาได้ไหมคะ ว่าในการสร้างอาหารของพืชนั้น พืชต้องอาศัยส่วนใดบ้าง หากจะศึกษาส่วนประกอบของพืชที่ทำงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในการสร้างอาหาร เราจำเป็นต้องศึกษาถึงส่วนประกอบสามส่วนสำคัญ ซึ่งได้แก่ ราก ลำต้น และใบ โดยในคาบนี้เราจะมาเริ่มศึกษาจากส่วนประกอบส่วนแรกที่ใช้ในการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุกันก่อน นั่นก็คือราก ถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับเจมเพื่อนคนเก่งของเรากันเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีการบ้านที่คุณครูมอบหมายมา นั่นคือการค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับราก ว่ารากนั้นมีหน้าที่และลักษณะเป็นอย่างไร เพื่อนๆไปหาคำตอบพร้อมๆกับผมนะครับ
หลังจากที่เจมคิดหาคำตอบในสิ่งที่สงสัยแล้ว เจมก็ออกจากบ้านไปยังห้องสมุดเช่นเคย แต่ระหว่างทางเจอกับพี่เกษตรกรที่กำลังปลูกพืช ร้องทักเจม
เอ้า นั่นเจมส์นี่กำลังจะไปไหนล่ะ
สวัสดีครับพี่เกษตรกร ผมกำลังจะไปห้องสมุดครับ
อยากรู้เรื่องอะไรอีกแล้วอย่างนั้นน่ะสิ
ครับ ผมอยากรู้ว่ารากมีหน้าที่และลักษณะยังไงนะครับ
อ๋อ เอาอย่างนี้สิ เดี๋ยวพี่สอนให้ เรื่องพืชพี่เชี่ยวชาญเพราะพี่อะคลุกคลีอยู่กับพืชพันธุ์ต่างๆ แล้วอีกอย่างได้ดูตัวอย่างพืชผักที่พี่ปลูกไว้จะทำให้เข้าใจยิ่งขึ้นด้วยนะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากครับ
อ้าว เข้ามาในบ้านก่อน เห็นรากผักบุ้งนี่หรือเปล่า
เห็นครับ
รู้ไหมว่าเป็นรากแบบใด
ไม่ทราบครับ
นี่ล่ะคือสิ่งที่เจมอยากรู้
ยังไงเหรอครับ
ก็รากพืชแต่ละชนิดน่ะมีหน้าที่และลักษณะที่แตกต่างกัน ซึ่งเราจะมาเรียนรู้กัน ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยก็แล้วกัน รากก็คือส่วนประกอบของพืชที่ไม่มีคลอโรฟิลล์ไม่มีข้อ ปล้อง ตาและใบ รากของพืชเจริญเติบโตตามแรงดึงดูดของโลกลงสู่ดิน มีขนาดและความยาวแตกต่างกัน รากของพืชมีหลายชนิดได้แก่ รากแก้วเป็นรากที่งอกออกมาจากเมล็ด โคนของรากแก้วจะมีขนาดใหญ่แล้วค่อยๆเรียวไปจนถึงปลายราก รากแขนงเป็นรากที่แตกออกมาจากรากแก้วจะเจริญเติบโตขนานไปกับพื้นดินและสามารถแตกแขนงไปได้เรื่อยๆ รากฝอยเป็นรากที่มีลักษณะและขนาดโตสม่ำเสมอกันจะงอกออกมาเป็นกระจุกงอกออกจากรอบโคนต้นแทนรากแก้วที่ฝ่อเสียไปหรือที่หยุดเติบโตพบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นส่วนใหญ่ รากขนอ่อนหรือขนรากเป็นขนเส้นเล็กๆจำนวนมากมายที่อยู่รอบๆปลายรากทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุ เจมรู้หรือไม่ว่ารากของพืชเนี่ยสามารถจำแนกได้สองระบบคือระบบรากแก้วและระบบรากฝอย ระบบรากแก้วคือระบบรากที่มีรากแก้วเป็นรากหลักเจริญเติบโตได้เร็วขนาดใหญ่และยาวกว่ารากอื่นๆและมีรากแขนงแตกออกมาจากรากแก้วที่ปลายรากแขนงจะมีรากขนอ่อนงอกออกมาเช่นรากผักบุ้งเป็นต้น ระบบรากฝอยคือระบบรากที่มีรากฝอยเป็นจำนวนมากไม่มีรากใดเป็นรากหลักมีลักษณะเป็นเส้นเล็กๆแผ่กระจายออกไปโดยรอบโคนต้นที่ปลายรากฝอยจะมีรากขนอ่อนงอกออกมาเช่นรากหญ้ารากข้าวโพดหรือรากมะพร้าวเป็นต้น เป็นยังไงบ้างล่ะเจมส์ทำได้ไหมเอาล่ะมาต่อกับเนื้อหาของเราดีกว่า นอกจากจะแบ่งรากเป็นระบบต่างๆกันแล้วรากยังมีหน้าที่คือ หนึ่ง ยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดิน สอง ดูดน้ำและแร่ธาตุที่ละลายน้ำจากดินและลำเลียงขึ้นไปยังส่วนต่างๆของพืชโดยผ่านทางลำต้นหรือกิ่ง นอกจากนี้นะรากยังเปลี่ยนไปทำหน้าที่พิเศษอีกหลายอย่างคือ หนึ่ง รากสะสมอาหารเป็นรากที่ทำหน้าที่เป็นแหล่งเก็บสะสมอาหารไว้สำหรับลำต้นเช่นรากแครอทรากมันสำปะหลังเป็นต้น สอง รากค้ำจุนเป็นรากที่ช่วยค้ำยันและพยุงลำต้นไว้เช่นรากโกงกางเป็นต้น สาม รากยึดเกาะเป็นรากสำหรับยึดเกาะลำต้นหรือกิ่งไม้อื่นเช่นรากพลูด่างกล้วยไม้เป็นต้น สี่ รากสังเคราะห์ด้วยแสงพืชบางชนิดมีสีเขียวตรงปลายของรากมีไว้เพื่อสร้างอาหารโดยวิธีการสังเคราะห์ด้วยแสงเช่นรากกล้วยไม้เป็นต้น ห้า รากหายใจเป็นรากที่มีลักษณะแหลมๆโผล่ขึ้นมาเหนือดินหรือน้ำช่วยในการหายใจเช่นรากแสมเป็นต้น เอาล่ะสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดคือรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับรากเข้าใจบ้างหรือเปล่าเจมส์สรุปก็คือพืชมีรากที่สามารถทำได้หลายหน้าที่แต่ส่วนหลักคือดูดน้ำและแร่ธาตุนั่นเอง
ว้าว ขอบคุณครับ ผมเข้าใจแล้วครับ สวัสดีครับ
เอ้ามาแล้วเหรอพอดีเลยพี่กำลังจะไปไร่พอดีไปด้วยกันสิ
ครับ
นั่นไงไร่ของพี่สวยงามใช่ไหมล่ะเต็มไปด้วยพืชพันธุ์มากมาย
พี่ปลูกอะไรบ้างอะครับ
ก็มีทั้งมันฝรั่ง มันสำปะหลัง แครอท ข่า ตะไคร้ มะม่วงเนี่ยยังไม่หมดนะเพราะไร่ของพี่นั้นน่ะกว้างมากเจมจะเก็บผักกลับไปฝากที่บ้านบ้างก็ได้นะไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ แต่ผมมาเกรงใจนะครับ ผมขอเป็นความรู้ก็แล้วกันครับ
งั้นไปใต้ต้นไม้ตรงโน้นแล้วกัน อ้าวมีอะไรว่ามาสิ
คือผมสงสัยนะครับ ว่าลำต้นพืชมีหน้าที่และส่วนประกอบยังไงบ้างอะครับ
อ๋อลำต้นน่ะเหรอลำต้นก็คือส่วนของพืชที่เจริญเติบโตอยู่เหนือดินอยู่ต่อจากราก ลำต้นมีทั้งที่อยู่บนดินเช่นมะละกอ มะม่วง มะนาวเป็นต้นนะ และลำต้นที่อยู่ใต้ดินเช่นขิง ข่า ขมิ้นเป็นต้น ลำต้นทำหน้าที่เป็นโครงสร้างค้ำจุนและลำเลียงสาร ลำต้นมีลักษณะที่จำเป็นต้องรู้สามข้อก็คือ
หนึ่ง ลำต้นจะต้องเจริญเติบโตเหนือดิน ต้านแรงดึงดูดของโลก
ข้อที่สองลำต้นจะมีข้อ ปล้อง และมีตาเพื่อเกิดการเจริญเติบโตและแตกหน่อ ข้อที่สามคือลำต้นของพืชบางชนิดน่ะอาจจะมีสีเขียวนั่นคือมีคลอโรฟิลล์ทำให้สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้เป็นยังไงล่ะตามทันหรือเปล่า งั้นต่อเลยนะ
ครับ
จากที่รู้ไปแล้วว่าลำต้นมีลักษณะสามอย่างต่อมาเราจะมาเรียนรู้กันถึงส่วนประกอบของลำต้นกันบ้างนะลำต้นเนี่ยมีส่วนประกอบทั้งหมดห้าส่วนนั่นก็คือ หนึ่ง ปลายยอดเป็นบริเวณที่มีการเจริญเติบโตเป็นส่วนที่ทำให้ลำต้นขยายขนาดทั้งความยาวและความกว้าง ส่วนประกอบที่สองก็คือตาเป็นโครงสร้างเล็กๆที่ยอดหรือที่ซอกใบเจริญเป็นกิ่งหรือดอกไม้ ในส่วนที่สามคือกิ่งเป็นส่วนที่เจริญออกมาจากลำต้นตรงตาของลำต้นนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับถึงตรงนี้รู้เรื่องหรือเปล่าเจมส์
ครับ
อ้าวงั้นต่อมาส่วนที่สี่เลยนะก็คือข้อข้อก็คือบริเวณลำต้นที่มีใบเห็นรอยต่อเป็นระยะระยะ เมื่อกี้เราได้กล่าวไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหมายลักษณะและส่วนประกอบของลำต้นทีนี้เราจะมาพูดถึงกันถึงเรื่องรูปร่างของลำต้นล่ะว่ามีกี่รูปแบบให้เราได้ศึกษารูปร่างของลำต้นนั้นมีห้ารูปแบบที่มีวิวัฒนาการมาจากอดีตเพื่อให้พืชอยู่รอดตามแต่ละสายพันธุ์โดยแบบที่หนึ่งคือลำต้นยึดเกาะเป็นลำต้นที่อยู่บนดินและมีลักษณะพิเศษคือเป็นเหมือนมือเกาะยึดเป็นลำต้นที่เปลี่ยนไปทำหน้าที่ยึดเกาะกับหลักที่อยู่ใกล้เคียงเช่นบวบฟักทองตำลึงเป็นต้น แบบที่สองคือลำต้นไหลเป็นลำต้นที่ทอดไปตามพื้นส่วนของปล้องยาวทอดออกไปที่บริเวณข้อจะเกิดเป็นรากหรือใบเช่นบัวเป็นต้น แบบที่สามคือลำต้นคล้ายใบลำต้นจะมีสีเขียวลักษณะคล้ายใบและทำหน้าที่สร้างอาหารเช่นสลัดได แบบที่สี่ลำต้นที่อยู่ใต้ดินทำหน้าที่สะสมอาหารมีลักษณะอวบอ้วนเช่นมันฝรั่ง แห้ว เผือก และลำต้นใต้ดินบางชนิดที่อัดซ้อนกันแน่นเช่นหอม กระเทียมเป็นต้น และแบบสุดท้ายคือลำต้นเป็นเง่าเป็นลำต้นสะสมอาหารที่มีปล้องและข้อสั้นๆเจริญขนานกับพื้นที่ข้อมีใบเล็กๆคล้ายเกล็ดหุ้มเช่นข่าขิง เป็นยังไงบ้างเข้าใจไหม
เข้าใจครับ พี่เกษตรกรอธิบายได้ดีมากๆเลยครับ
เอาละสรุปนะว่าลำต้นนั้นมีหน้าที่หลักคือทำหน้าที่เป็นโครงสร้างค้ำจุนให้กับพืชทั้งยังเป็นที่ลำเลียงสารด้วย ในส่วนของการลำเลียงสารนั้นถ้ามีโอกาสพี่จะเล่าให้ฟังอีกทีนะ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในคาบนี้เจมและพี่เกษตรกรคงต้องลาน้องๆไปก่อน เอาไว้พบกันคาบหน้า กับส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่าง ซึ่งสัมพันธ์อย่างที่สุดต่อการที่พืชจะสังเคราะห์ด้วยแสงได้ นั่นคือใบค่ะ น้องๆ มาติดตามกันคราวหน้านะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ